ตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษเป็นฤดูใบไม้ผลิ เราก็เริ่มเพาะกล้าผัก กล้าดอกไม้ค่ะ พออากาศดีเราก็จะนำไปปลูกข้างนอกค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกผักค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องมาปรับปรุงดินก่อนค่ะ การปรับปรุงดินก็มีความสำคัญมากนะคะ การปรับปรุงดินเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะๆเลยนะคะ เราสามารถทำปุ๋ยหมักเองนะคะ จากถังหมักปุ๋ยนะคะ หรือจากถุงพลาสติกสีดำก็ได้ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่เราทำเองนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่มาจากถังหมักปุ๋ยนะคะ จากเศษขยะในบ้าน เศษขยะในสวน เศษใบไม้ ผักผลไม้ต่างๆ ทิ้งให้เน่าสลายนะคะ ก็พร้อมนำมาใช้ในการปรับปรุงดินได้ ถ้าสังเกตจะมีเปลือกไข่อยู่ด้วย ถังหมักปุ๋ยก็อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ อยู่ในสวนเลยนะคะ ก็สะดวกดีตอนที่เราจะนำมาใช้นะคะ พอถังหมักปุ๋ยเต็มเนี่ยเราก็นำมาใส่ในถุงดำเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้ตอนที่เราจะปลูกผัก จะพาไปดูถังหมักปุ๋ยค่ะ ก็เป็นถังหมักปุ๋ยที่ไม่มีก้นค่ะนะคะ ข้างบนก็จะมีฝาปิด ตอนนี้เราเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในเราใส่อะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะเป็นขยะจากครัวเรือนนะคะ มีเปลือกกล้วยนะคะ ส้มก็มีมะนาวนะคะ เศษขยะจากสวนก็มีจะเห็นมีดอกไม้นะคะ ที่หล่นลงมานะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้จากต้นนี้เองค่ะ อันนี้ดอกคาเมเลีย มันก็ได้ประโยชน์จากถังหมักปุ๋ยนะคะ มันก็ซึมซับอาหารปุ๋ยจากถังหมักปุ๋ยนะคะ ก็มีดอกให้เราทุกปีเนาะจะพาไปดูอีกถังหนึ่งนะคะ ถังนี้ก็เริ่มเน่าสลายเป็นบางส่วนเนาะ อันนี้ก็อีกถังหนึ่งเรามี2ถังนะคะ อันนี้ก็เริ่มเน่าสลายเป็นบางส่วน ก็จะมีเศษใบไม้หลายอย่างค่ะจากสวนนะคะ จะเห็นไส้เดือนเยอะเลยนะคะ จะมีไส้เดือนนะคะ ช่วยกินเศษใบไม้เศษอาหาร เศษผักต่างๆ เห็นไหมคะ จะมีไส้เดือนช่วยทำงานให้เราด้วยนะคะ ปกติไส้เดือนจะเยอะค่ะ พอเราเปิดไว้นานๆเนี่ยมันก็จะลงไปข้างล่างเนาะ อันนี้ก็ยังเน่าสลายไม่ดีค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้ ปกติเนี่ยก็เก็บไว้เป็นปีเหมือนกันค่ะ ให้มันเน่าสลายดีนะคะ เราก็นำมาใช้ค่ะ บางทีปุ๋ยเน่าสลายดีแล้วเนี่ยเราไม่มีที่เก็บ เราก็เก็บไว้ในถุงดำก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บใส่ในถุงขยะ ที่เห็นอยู่บนพื้นนี่นะคะ แล้วก็ใส่ในถุงขยะเก็บไว้นะคะ พร้อมที่จะนำมาใช้ได้ตอนที่เราปลูกผักค่ะ อันนี้เป็นถุงที่เราหมักใบไม้ อันนี้เศษใบไม้เฉพาะเลยนะคะ จากสวนนะคะ เราก็ใส่ในถุงนะคะ พอมันเน่าสลายแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีประโยชน์มากในการบำรุงดินค่ะ ทำให้ดินมีชีวิตเนาะ ช่วยให้การปลูกผักเนี่ยก็ดีนะคะ ผักจะได้สวยงามนะคะ เปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ แถมปุ๋ยฟรีด้วยค่ะ ลดขยะด้วยนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เราจะมาปรับปรุงดินค่ะ ก็มีหลายถุงเลยนะคะ 3-4 ถุงเนี่ยเราก็จะนำมาใส่ในดินนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักใหม่ แล้วก็จะบำรุงให้ดีหน่อย จะได้ปลูกผักจะได้งามๆค่ะ เราก็จะเอาปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปในดินค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นว่าดินของเรานะคะ มีสีดำเนาะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ จะสังเกตดูดินจะมีชีวิตเยอะเลยนะคะ ความร่วนซุยก็มีสูงค่ะ จะทำให้การระบายน้ำระบายอากาศได้ดี แล้วก็เวลาเราปลูกพืชมันก็จะงามนะคะ เห็นไหมคะดิน จะสังเกตดูว่าดินของเราเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ มันก็จะทำให้พืชผักของเรางามดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองทำปุ๋ยหมักใช้เองนะคะ ปุ๋ยฟรีๆค่ะ